You in the middle. You in the middle.
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมช่องตัวป่วนสายปั่น Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในค่าย MVP 88 นะครับ ด้วยเกมวิถีกิเลนนะครับ วันนี้เราจะมาซื้อ free spin กันนะครับ ด้วย bet เท่าไหร่นะครับ bet 5 บาทนะครับ ซื้อไปที่ bet 5 บาทนะครับ เรามาดูมาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ bet 5 บาทเราจะบวกกันเท่าไหร่ครับ เรามีทุนมาอยู่ที่ 300 กว่าบาทนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ 11 free spin นะครับ เราซื้อได้แค่ 11 นะครับ มาลุ้นครับว่าเราจะบวกหรือเราจะลบนะครับ ของแบบนี้เราต้องเสี่ยงครับ กล้าเสี่ยงครับ มาลองดูครับ รอดูไปพร้อมกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ผลที่ออกมานะครับ รอดูไปพร้อมกันนะครับ จัดไปครับ จัดไป บวกมาครับ บวกมา บวกมาอีกครับ บวกมา คูณ 5 แล้วนะครับ คูณ 5 แล้ว คูณ 7 แล้วนะครับ คูณ 7 มาแล้วนะครับ มาอีกคูณ 9 อีกแล้วนะครับ โอ้โห บวกมาอีกครับ มาอีกคูณ 11 ครับ มาอีกครับ มาอีก มาอีกไหมครับ โอ้โห มาอีกครับ คูณ 13 นะครับ จัดไปครับ อีกไหมครับ โอ้โห หมดนะครับ 110 บาทนะครับ มาอีกครับ หมุนไปอีกครับ หมุนไป หมุนไปเรื่อยๆนะครับ มาครับ คูณ 15 โอ้โหครับ 183 นะครับ ไปครับ โอ้โห 100 ครับ มาอีก คูณ 19 เท่าไหร่ครับ โอ้ 9.5 ครับ ไปอีก คูณ 21 บวกไปอีก 157 นะครับ ไปอีกไหม โอ้โหครับ 452 นะครับ โอ้โห บวกมาอีกแล้วครับ ไปเรื่อยๆเลยนะครับ มาอีกไหมครับ มาอีกไหม มาอีกครับ ไปแล้วครับ คูณไปครับ คูณไปอีก 25 คูณไปเรื่อยๆเลยนะครับ คูณไปอีกครับ คูณไป 27 แล้วนะครับ มาครับ ไปเรื่อยๆเลยนะครับ บวกไหมครับ ไม่ครับ บวกไหมครับ มาแล้วครับ ลุยครับ โอ้โห ได้แค่นี้เหรอ จัดไปครับ จัดไป คูณ 29 มาอีกไหม คูณ 31 โอ้โห 138 นะครับ เราสู้แค่ไหวครับไปเรื่อยๆเลยนะครับ free spin หมดแล้วนะครับ ได้764นะครับ เราจะมาเล่นโหมด auto กันนะครับ ด้วย bet เท่าไหร่ครับ40นะครับ ปรับไปที่ bet 40นะครับ แล้วเรามาตั้งโหมด auto ครับ ไปที่เท่าไหร่ดีครับ10พอนะครับ มาลุ้นครับ โอ้โหมาครับ64มาอีก2โอ้66มาอีก8มาอีก12มาครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆโอ้โหมาอีก มาอีกโอ้โหมาอีกครับ240ครับ มาอีก300โอ้โหเป็นครับ580ครับ มาเรื่อยๆเลยนะครับ บวกมาครับบวกมาบวกมาอีกโอ้โหครับ1,400นะครับ1,400นะครับช่วยทุน300กว่าบาทนะครับงั้นเราจะพอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเสียให้มันคืนนะครับ เราเอาไว้แค่1,200พอนะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับครับ ขอบคุณครับ